ที่โรงแรมเอเชีย แอร์พอร์ท จังหวัดปทุมธานี โครงการทูบี นัมเบอร์ วัน ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จัดการประกวดผลงานจังหวัด อำเภอ และชมรมทูบี นัมเบอร์ วัน ระดับภาคกลางและตะวันออก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นภาคที่ สี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เกิดความสำเร็จ และเป็นเวทีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน โครงการทูบี นัมเบอร์ วัน ของเครือข่ายภาคกลางและตะวันออกโดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีประกาศผล และมอบรางวัลพระราชทาน การประกวดผลงานระดับภาคกลางและตะวันออก โดยมีจังหวัดร่วมนำเสนอผลงานประเภทจังหวัดทูบี นัมเบอร์ วัน ระดับต้นแบบครบทั้ง ยี่สิบห้า จังหวัด ซึ่งมีจังหวัดต้นแบบที่มีผลการดำเนินงานก้าวหน้าทางด้านเครือข่ายนวัตกรรม และองค์ความรู้ด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุดในภาคกลางและตะวันออก คือชลบุรี สระบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี สระแก้ว ปราจีนบุรี สมุทรปราการ เพชรบุรี และราชบุรี ส่วนอำเภอและชมรมทูบี นัมเบอร์ วัน ร่วมนำเสนอผลงาน สองร้อยเก้าสิบแปด แห่ง